สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้ เลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดคมนะครับ งวดที่ผ่านมาสู่คำนวณของอาจารย์มีสามกับแปดไปบนทุกท่าน หวยออกแปดสี่สามหกหนึ่ง ทางเดินเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุดเข้าห้าหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย คำนวณได้สองห้าหกเก้าทุกท่านงวดใหม่ เด่นเหนือใต้แบบสี่ตัวนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับใบนี้เด่นเหนือใต้เลขเด่นแบบสามตัว สูตรนี้งวดก่อน อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสี่ห้า ก็จะมีเลขหนึ่งไปล่างเลขสี่ไปบนเข้าหลักสิบ ทางเดินเลขหกงวดหลังสุดหลุดไปสองเข้าสี่งวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับอาจารย์คำนวณได้เจ็ดศูนย์หนึ่งทุกท่าน ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไปนะครับ เด่นเหนือใต้แบบสามตัวกับแบบสี่ตัวของแอดคม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดบนของอาจารย์งวดก่อนเข้าจริงนะครับคำนวณได้สามสี่ห้าหก ก็จะมีเลขสามกับสี่เข้าสิบกับหน่วยกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดก่อนหน้าหลุดไป งวดใหม่อยู่ด้านล่าง คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ เลขติดบนเลขเด่นแบบสี่ตัว ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของแอดคมเลขติดล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลขหกเข้าหลักสิบถูกทันหวยออกหกหนึ่ง งวดใหม่อยู่ด้านล่าง คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง หลังจากหลุดก็กลับมาเดินต่อสามงวดติดเลยนะครับ งวดที่ออกสามสองก็มาสองตัว งวดที่ออกสามแปดก็จะมีเลขแปดนะครับที่เข้า ต่อมาก็จะเป็นสูตรร้อยสิบหน่วยแบบห้าตัวสูตรหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ในทางของอาจารย์ก็มาตรงตามตำแหน่งอยู่ทุกท่าน หลักร้อยมีแปดหลักสิบมีสี่แล้วก็หลักหน่วยมีสาม งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณหลักร้อย ของอาจารย์ได้ แปดศูนย์หนึ่งสองสี่ทุกท่านอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ แปดศูนย์หนึ่งสองสี่ แล้วก็หลักสิบได้สองสามสี่หกเจ็ด หลักหน่วยได้เก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับขออภัยเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม โครงสร้างร้อยสิบหน่วยสูตรหนึ่งของแอดคม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มของอาจารย์นะครับลงให้ด้วยกันเลยทุกท่านแต้มรวมสองตัวบนของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับไม่มีแต้มเจ็ด หลุดมาสองงวดติดนะครับสำหรับแต้มสองตัวบน งวดใหม่อยู่ด้านล่างอาจารย์คำนวณได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่าน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สูตรคำนวณของแอดคมอาจารย์ให้มาเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้า เด่นตัวเดียวงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขแปดทุกท่านแปดก็ไปบนเข้าหลักร้อย งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจะดีให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวา คำนวณได้ห้านะครับได้ห้าตัวเดียว มาลุ้นกันทุกท่านห้าจะมาไหม มาแล้วจะไปทิศเหนือหรือว่าจะไปทิศใต้ รอลุ้นกันนะครับ แนวทางของแอดนางฟ้า ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มา สองตัวนะครับก็ คือเลขสามกับเลขแปดทุกท่านสี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับ งวดใหม่นี้สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัว ก็คือสองเจ็ดเก้าทุกท่านสองเจ็ดเก้า แนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับสูตรนี้ โครงสร้างร้อยสิบหน่วย อยู่ด้านบนเลยถูกท่านหลักร้อยของอาจารย์ได้เก้าศูนย์สามสี่ แล้วก็หลักสิบได้สามห้าแปดหนึ่งหลักหน่วยได้ แปดเก้าหนึ่งหก ส่วนด้านล่างก็จะเป็นชุดที่อาจารย์จับมัดให้นะครับตามที่เห็นเลยทุกท่าน อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรทดลองนะครับทดลองสูตรใช้งานงวดแรกนะครับ แนวทางของอาจารย์วันชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มของอาจารย์นะครับใบนี้แต้มสอนบน งวดที่ผ่านมามีแต้มเจ็ดอยู่ทุกท่าน สี่สามได้เจ็ด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา ใครชอบแต้มลงให้ด้วยกันเลยนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าหกแปดห้าศูนย์เจ็ดสี่นะครับ แต้มเก้าหกแปดห้าศูนย์เจ็ดสี่ ตัดไปครับใบเต็มจะประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสอนบนอาจารย์งวดที่ผ่านมา หลุดนะครับไม่มีสี่กับสาม มีแปดหลุดไปหลักร้อย งวดใหม่ใบนี้นะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทางเดินเลขของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยนะครับมีเข้ามีหลุด สิบหกธันวาหกเจ็ดนะครับสอนบนแอดจัน ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนของแอดยายผา คำนวณได้ หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด ตรงนี้อาจารย์บอกว่าจับตาไว้ที่หกกับแปดครับ ต่อมาเพิ่มเติมจะเป็นแนวทางของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ดครับเติมค่า x เป็นข้อมูลคู่โต๊ะถูกทัน สูตรของอาจารย์ทำได้ตามที่เห็นวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทั้งหมดนะครับ ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปต่อยอดเอานะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของไอ้คนใต้สายด่วนเป็นข้อมูล คู่โต๊ะทุกท่านงวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างผมไม่ได้ลงให้นะครับ ได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วย มีสี่สามทุกท่าน สี่สามอาจารย์วางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังก็เข้าตรงๆนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านบนนะครับ สูตรที่อาจารย์ทำได้ก็ตามนั้น แคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบ ไปดึงชุดเด่นเอานะครับข้อมูลของแอดคนใต้สายด่วน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนสูตรสองของแอดชวโรจน์เลขเด่นสี่ตัว สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์มีเลขสาม งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้สามสี่ห้าหกนะครับคำนวณได้สามสี่ห้าหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง วี หนึ่ง เลขเด่นสามตัว งวดก่อนหน้าแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งมีเลขหนึ่งเข้า งวดก่อนนั้นนั้นก็มีเลขสามเข้านะครับงวดที่ออกสามแปด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นล่าง วี หนึ่ง ของอาจารย์คำนวณได้แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์ แนวทางสูตรคำนวณของแอดชวโรจน์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างพื้นหลังสีขาวรูปแบบนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสองก็จะมีเลขหนึ่งนะครับที่เข้า งวดใหม่คำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดทะเลใจ งวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณเลขเด่นตรงนี้ของอาจารย์ได้สองกับแปดมีแปดไปบนเข้าหลักร้อย ส่วนเลขชุดหลุดไปนะครับงวดก่อนหน้านั้นเลขเด่นก็เข้านะครับมีเลขสอง ก็ไปบนงวดที่ออกสองสองหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปครับ สูตรคำนวณเลขเด่นอยู่ด้านล่างได้ห้ากับเก้านะครับ แล้วก็ข้อมูลชุดสองตัวก็อยู่ในส่วนฝั่งทางซ้าย มีห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าแปดห้าเก้า เก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเจ็ด สามตัวก็มีสองห้าสามแปดห้าสาม สองห้าเก้า สองเก้าเจ็ดตามลำดับ แนวทางของแอดทะเลใจ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ